ในที่สุดลิเวอร์พูลก็ปลดล็อกสะสางแค้นเรอัลมาดริดได้สักที หลังรอคอยมายาวนาน สิบห้า ปีเต็มครับ ประเด็นคือชัยชนะเหนือราชันชุดขาว สองศูนย์ เมื่อคืน ถือเป็นเกมที่เต็มไปด้วยภาพจำและทำเด็กหงส์ฟินกันทั่วหน้า จะฟอร์มการเล่น สาม ประสานแผงมิดฟิลด์ทั้งกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์ และเคอร์ติสโจนส์ที่เก็บแดนกลางคู่แข่งซะอยู่หมัด แนวรับอย่างโกนาเต้และฟานไดที่ปิดตาเอ็มบัปเป้แทบไม่มีโอกาสได้เล่นกับบอล หรือจะเคเลเฮอร์ที่พุ่งเซฟจุดโทษพาทีมเก็บคลีนชีตกระทั่งช็อตแม็กอลิสเตอร์และกักโปที่ส่งบอลผ่านมือกูตัวที่เซฟจนท้อกว่าจะล่อแกได้สักลูก เอาล่ะท่ามกลาง European Night ที่สุดยอดของลิเวอร์พูลตัดภาพไปอีกฝั่งมุมของสนาม ดูเหมือนจะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งปล่อยของโชว์ฟอร์มสุดโดดเด่น และได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยไปกว่าใคร ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ได้โอกาสลงสนามแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สำหรับแบรดลีย์หลังหายเจ็บกลับมานี่ถือเป็นแมตช์แรกที่เจ้าตัวได้ออกสตาร์ตตัวจริงเกมแชมเปี้ยนส์ลีกประเด็นคือเกมแรกน้องมันก็เจอของหนักอย่างเรอัลมาดริดแถมยังต้องรับมือคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่ถูกโยกไปยืนปีกซ้ายตำแหน่งถนัด โดยดีกรีชื่อชั้นความสำเร็จหรือแม้แต่ค่าเหนื่อยที่รับกับต้นสังกัด คนหนึ่งเรทดาวรุ่ง หนึ่งหมื่น ปอนด์กับอีกคนจัดหนัก ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ต้องบอกว่าระหว่างแบรดลีย์กับเอ็มบัปเป้นี่ห่างชั้น เทียบกันไม่ได้ระดับมวยคนละรุ่นเลยล่ะ อย่างไรก็ตามองค์ประกอบเหล่านี้ก็แค่ปัจจัยนอกสนามครับ เพราะเมื่อเสียงนกหวีดเป่าเริ่มเกมดังขึ้น ต่างคนต่างใส่เต็มไม่มีใครกลัวใครอยู่แล้วสำหรับคอนเนอร์แบรดลีย์เกมเมื่อคืนน้องมันแสดงให้เห็น ว่าผมก็มีของพร้อมชนเหมือนกัน เรื่องเซอร์ไพรส์คือตลอด เก้าสิบ นาทีที่เผชิญหน้าดวลเดี่ยวกับเอ็มบัปเป้แบรดลีย์ดันเก็บกัปตันฝรั่งเศสซะอยู่หมัด โดยหนึ่งในจังหวะที่ถูกพูดถึงมากสุดเกิดขึ้นราวนาที สามสิบสอง เมื่อคีเลียนเอ็มบัปเป้รับบอลก่อนจะควบแซงแม็กอลิสเตอร์ขึ้นมาทางกราบซ้าย ลูกนี้ถ้าหลุดไปได้ปีกชุดขาวเตรียมเข้าพื้นที่อันตรายแน่ทว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น ทันทีที่เห็นเอ็มบัปเป้กระชากบอลมาด้วยความเร็ว แบ็คขวาลิเวอร์พูลก็วิ่งหน้าตั้งเข้าซ้อนเพื่อนร่วมทีม ก่อนจะพุ่งเสียบไปที่บอลด้วยความดุดันรวดเร็วและแม่นยำ ใช่ครับ เพลย์นี้แบรดลีย์สกัดโดนบอลร้อยเปอร์เซ็นต์ภาพต่อเนื่องผู้ตัดสินผายมือส่งสัญญาณไม่ฟาวเล่นต่อได้ เรียกเสียงเฮจากเดอะคอปดังลั่นสนาม คือถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่เรียกเสียบลูกนี่ชัดเจนคาดปึ๊ดไอ้หน่องเบาเอาจริงช็อตดังกล่าวแบรดลีย์ต้องมั่นใจขั้นสุด เพราะหากเข้าช้ากว่านั้นเพียงเสี้ยววิ คุณอาจเสียบพลาดโดนคน และเสียหายถึงขั้นเหลืองเข้มๆไปถึงใบแดงได้เลยนะ โอเค ถึงตรงนี้นอกจากจังหวะเสียบบอลหยุดเกมรุกมาดริดสวยๆแล้ว เกมที่แอนฟิลด์เมื่อคืนคอนเนอร์แบรดลีย์ยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ทั้งการโดนเดี่ยวชนะ แปด ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เข้าแท็กเคิลสี่หน เรียกฟาวล์ได้ถึง สาม จังหวะ ก่อนจะไหลบอลให้แม็กอลิสเตอร์หลุดเข้าไปซัดประตูขึ้นนำอีกหนึ่งแอสซิสต์แถมเกือบยิงได้มีชื่อบนสกอร์บอร์ดด้วย คือมีส่วนร่วมทั้งรุกและรับ เสียอย่างเดียวคือท้ายเกมน้องมันดันมีอาการบาดเจ็บ จนโดนเปลี่ยนออกราวนาที แปดสิบเจ็ด คือต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าแบรดลีย์เจ็บหนักแค่ไหน สำหรับคอนเนอร์แบรดลีย์ที่เป็นเด็กหงส์ในสายเลือดชัยชนะเกมนี้สำคัญต่อเขาไม่ต่างกับแฟนบอลลิเวอร์พูลคนอื่นๆครับคือครั้งสุดท้ายที่หงส์แดงชนะมาดริดต้องย้อนกลับไปปี สองพันเก้า หรือ สิบห้า ปีก่อน ณ วันนั้นแบรดลีย์เพิ่งจะอายุ หก ขวบ เท่ากับว่าเด็กคนนี้เติบโตมาในช่วงที่ทีมรักตกอยู่ภายใต้ร่มเงาราชันชุดขาวมาตลอดตัดภาพมาแมตช์เมื่อคืนการมีส่วนร่วมในเกมปลดล็อกฝันร้ายอันยาวนานแถมยังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นสุดตีนไม่แปลกที่คอนเนอร์แบรดลีย์จะได้รับคำชมอย่างล้นหลามโดยเฉพาะช็อตสกัดบอลโคตรตราตรึงที่ต้องบอกว่าเอ็งทำถึงจริงไอ้น้องเอ๋ย